น่องไก่กรอบนะครับทุกคน จิ้มซอสบาร์บีคิวหน่อย นี่ครับทุกคน ซอสบาร์บีคิว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bas Babar นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมากินของอร่อยๆอีกแล้วนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงหลังสงกรานต์ใช่ไหมครับทุกคนและหลายๆคนนะครับก็กำลังที่จะเริ่มงานใช่ไหมครับทุกคนหลังจากที่หยุดพักผ่อนกันมาหลายวันเลยใช่ไหมครับยังไงก็ใครที่กำลังจะเริ่มงานนะครับก็สู้ๆนะครับผมและช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดกันด้วยนะครับยังไงก็ป้องกันโดยการใส่แมสล้างมือกันด้วยนะครับผมยังไงก็ช่วยป้องกันกันด้วยนะครับผมเราจะผ่านโควิดไปด้วยกันครับผมและเมนูที่ผมจะพาทุกคนมากินวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วนะครับรับรองว่าทุกคนเห็นต้องแบบ ต้องสั่งซื้อแน่นอนเว้ยทุกคนและเมนูนั้นจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ตัวนี้เป็น KFC นะครับทุกคนเดี๋ยวเอาออกมาจากถุงก่อนชุดที่ผมสั่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นชุดอะไรนะทุกคนมันก็จะให้มาประมาณนี้นะนี่เป็นหนึ่งกล่องนี้เฟรนช์ฟรายให้ซอสบาร์บีคิวมานะครับนี่น่าจะเป็นซอสบาร์บีคิวนะผมโคตรชอบเลยทุกคนซอสตัวนี้ อร่อย แล้วก็ให้ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศมานะครับนี่โคตรเยอะ <laughs> ให้ทุกคนแล้วผมนะครับก็จะมีตัวนี้ด้วยครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีครับ โอ้ยโคตรน่ากินเป็นมาม่าเผ็ดซัมยังนะครับทุกคนกินกับไก่ทอด อันนี้ยังไม่คนเลยอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูชื่อชุดนะครับว่าผมสั่งชุดอะไรมานะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าได้อะไรกันมาบ้าง อันดับแรกก็เป็นอันนี้เลยนะครับทุกคนซอสพวกซอสต่างๆนี่เป็นซอสบาร์บีคิวเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวเอามาแกะเลย อันเล็กนะทุกคนคือมันเหี่ยวไปหมดแล้ว <laughs> นี่ทุกคน โคตรอร่อย เดี๋ยวมาแกะไก่นะครับ โอ้นี่ครับทุกคน ได้เยอะครับได้เยอะชุดอะไรไม่รู้นะนี่มาดูนะได้ชุดอะไรกันบ้างตัวนี้ก็จะเป็นไก่อะไรไม่รู้ <laughs> นี่ทุกคนแล้วก็จะมีนักเก็ตนะครับนักเก็ตสองชิ้นนี่ก็ตัวนี้โคตรชอบเว้ยทุกคนตัวนี้นี่ครับวิงแซบโคตรน่ากินได้มาสองชิ้นนะครับนี่ แล้วนี่อันนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะตัวนี้เป็นไก่กรอบนะครับส่วนปีก นี่ทุกคน โคตรน่ากิน แล้วก็จะมีโอ้ได้เยอะว่ะตัวนี้เป็นน่องไก่อืม โคตรน่ากินคนวิงแซบได้สามน่องว่ะทุกคนนี่ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะน้ำจิ้มกันนี่เป็นซอสบาร์บีคิวอืมโคตรหอมเลยทุกคน เหมือนซอสแบบว่าบาร์บีคิวผสมแบบว่ามะขามมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกอะไรมา นี่ครับซอสบาร์บีคิว โคตรน่ากินและที่ขาดไม่ได้นะครับทุกคน โคตรดี ครับผมก่อนจะไปกินกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และเรามาเริ่มกันเลย อันนี้จะเป็นมาม่าเผ็ดสามอย่างนะครับทุกคน เดี๋ยวอันดับแรกผมขอแบบ ไก่วิงแซบเลยดีกว่า ตอนนี้แบบบอกบอกเลยว่าโคตรชอบครับทุกคนนี่ อื้อหือ อื้อหือ เฟรนช์ฟราย เหี่ยวๆ อื้อหือ วิงแซ่บโคตรอร่อยครับทุกคน อันนี้เป็นนักเก็ตนะครับ เดี๋ยวจิ้มกับซอสบาร์บีคิว นี่ทุกคน อื้อหือ ตามด้วยเฟรนช์ฟราย โคตรดีมาม่าเกาหลีซัมยัง ทุกคน โอ้บอกเลยไม่ได้กินนานมากครับทุกคน มาม่าซัมยัง แซ่บเหมือนเดิม น่องไก่กรอบไหมครับทุกคน จิ้มซอสบาร์บีคิวหน่อย โอ้ยจิ้มไม่ได้ว่ะ นี่ครับทุกคน ซอสบาร์บีคิว หืม เฟรนช์ฟราย คือไก่ KFC ของเขาแบบดี อร่อยอยู่แล้วครับทุกคน ส่วนที่อร่อยที่สุด จิ้มกับซอสบาร์บีคิว อื้อหือ โคตรดี เป็นไฟอย่างเหี่ยว เดี๋ยวมาใส่ซอสพริกกันบ้างนะทุกคน ยังไม่ได้บีบใส่เลย มาต่อกันเลยครับ วิงแซมนะทุกคน จิ้มกับซอสพริก โคตรน่ากิน ทุกคนดูดิ ตามด้วยมาม่าเกาหลี อืม อืม อร่อยมากทุกคน เปิดไฟ มาเริ่มส่วน ชิ้นใหญ่นะครับทุกคน ขออนุญาตใช้มือ ไม่ต้องขออะไรมันใช้ตั้งแต่เริ่มคลิปละ เนี่ย ที่ขนมซอสพริก นี่ครับนี่หนังไก่ ผู้หญิงกินอ้วนผู้ชายกินก็อ้วน <laughs> นี่ครับ อื้อหือ อื้อหือ คือหนังไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดหรือว่าชุบแป้งทอด โคตรอร่อยจริงครับทุกคน และที่สำคัญซอสบาร์บีคิวแบบอร่อยมาก นี่ครับทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อส่วนอกทุกคนมันเป็นแบบ ฝืดๆคอ <laughs> แต่ก็อร่อยอยู่ เอาเฟรนช์ฟรายหมดแล้ว โอ้รู้ไงซื้อแบบจัมโบ้มาดีกว่า เดี๋ยวเรามากินวิงแซบกันนะครับทุกคน ทุกคนดูดิ โคตรน่ากินใครที่ชอบวิงแซบนะครับคอวิงแซบ กดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับ อืม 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 โอ้ยชิเดี๋ยวเรามาต่อชิ้นสุดท้ายกันเลยนะครับ นี่ ตอนนี้เป็นปีกไก่ นี่ทุกคนมันบิน มันบิน มันบิน ว้าว ปีกไก่ เหมือนเป็ดไหม ทำไมเหมือนเป็ดจังวะ อืม อืม ต้องจิ้มกับน้ำจิ้ม บาร์บีคิวของเรา ว้าว อืม โคตรดี นี่ครับทุกคนหนัง หนังไก่กรอบๆ อืม สายมือแฮปปี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็อันนี้ผมเหลือไว้ให้น้องหมาของเรานะครับหนึ่งชิ้นบอกเลยว่าน้องหมาได้กิน KFC ครับทุกคน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าโคตรอิ่มครับทุกคน <laughs> ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ อยากกินก็ กดสั่งได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน และถ้าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับ และคลิปต่อไปนะครับ ผมจะไปทำอะไรกัน หรือว่าจะไปกินของอร่อยอร่อยอะไรกันนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้รอเลยนะครับ และเจอกันในคลิปต่อไป นี่ครับทุก